ลูกชอบดูดนิ้วอมนิ้วผิดปกติไหมแม่แก้ไงดี จุกหลอกใช้ได้ไหมของเล่นใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปนะคะกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์นะให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะเพจแม่โบพยาบาลนมแม่แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะคะกดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังวิธีแก้พร้อมกันเลยค่ะไปเลย สวัสดีค่ะวันนี้พบกับแม่โบนะคะสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพนะคะก็ในส่วนของการดูดนิ้วอมนิ้วนะคะหรือว่าเด็กบางคนนะคะคืออมไปทั้งกำปั้นเลยจริงๆก็คือต้องบอกว่าเจอได้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเจอในน้องเด็กอายุประมาณสัก 3-4 เดือนเนาะเพราะว่าในช่วงวัยนี้นะคะเด็กเนี่ยสามารถที่จะคว้าของนะคะเข้าปากได้นะคะแล้วก็คุณแม่บางคนบอกว่าโอ้ยแม่บางที2เดือนก็เจอแล้วนะคะก็คืออย่างที่บอกนะคะก็คือสามารถเจอได้นะคะทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะก็คือว่าน้องเด็กในวัยนี้นะคะเขามีการที่เรียนรู้ค่ะว่าเนี่ยค่ะอวัยวะในร่างกายของเขาเนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้บ้างก็คือเอานิ้วมือของเขานะคะมาอมมากัดมาดูดแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะทีนี้นะคะคุณแม่บางคนเนาะลูกอายุโตขึ้นมาหน่อยเนาะประมาณสัก 5-6 เดือนนะคะคุณแม่จะเจอนะก็คือเด็กบางคนค่ะเอานิ้วเท้ามาอมแบบนี้ก็คือสามารถเจอได้เช่นกันคือต้องบอกก่อนว่าการอมนิ้วนะคะของน้องเด็กในวัยตั้งแต่ประมาณสัก2เดือนขึ้นไปนะคะจนถึงประมาณสัก 1-2 ปีค่ะคือเป็นอะไรที่สามารถเจอได้เพราะว่าในช่วงวัยนี้นะคะตั้งแต่ทารกแรกเกิดจนถึงประมาณ2ปีค่ะน้องเด็กนะคะจะอยู่ในขั้นที่เรียกว่า oral state ก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะก็คือความสุขอยู่ที่ปากเพราะฉะนั้นนะคะการที่ลูกนะคะเอามือเข้าปากนะคะหรือว่าอมนิ้วดูดนิ้วนะคะก็คือสามารถที่จะเจอได้การดูดนิ้วหรือว่าการอมนิ้วของลูกเรานะคะก็คือเป็นการที่จะไปลดความเหนื่อยความหิวความง่วงความไม่สบายนะคะลดความเจ็บปวดนะคะหรือว่ากล่อมตัวเองให้หลับของลูกค่ะการดูดนิ้วของลูกนะคะจะหายไปเมื่อไหร่แม่ก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อลูกของคุณแม่นะคะอายุโตขึ้นเนาะอย่างบางคนนะคะ6เดือนนะคะฟันเริ่มขึ้นใช่ไหมคะการดูดนิ้วเนี่ยก็จะเริ่มไม่สะดวกแล้วเพราะว่าฟันลูกก็เริ่มขึ้นนะคะเวลาที่เอานิ้วเข้าปากนะคะก็จะรู้สึกเจ็บนิ้วนะคะเขาก็จะลดพฤติกรรมการดูดนิ้วลงนะคะแล้วก็เด็กบางคนนะคะก็อายุราวๆประมาณสัก1ปีนะคะก็จะเลิกพฤติกรรมของการดูดนิ้วหรือว่าอมนิ้วลูกลงค่ะถ้าลูกดูดนิ้วหรือว่าอมนิ้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ควรที่จะพยายามให้ลูกเลิกให้ได้ก่อน1ปีนะคะเพราะว่าไม่งั้นอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการสบของฟันนะคะหรือว่าฟันเหยินได้คือถ้ายิ่งเลิกช้ากว่านั้นนะคะเด็กบางคนนะคะ 2-3 ปีนะคะมาให้ลูกเลิกค่ะก็จะเริ่มแบบฝึกยากนะคะเด็กบางคนนะคะคือติดเวลาที่ดูดแล้วมันๆใช่ไหมคะดูดยาวไปยังแบบ6-7 ขวบอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือสามารถเจอได้นะคะแล้วกรณีที่ลูกค่ะดูดนิ้วอมนิ้วนะคะถึงขั้นไหนที่จะต้องพาลูกไปหาหมอนะคะนั่นก็คือ1เลยนะคะก็คือมีการสบของฟันที่ผิดปกติเนาะก็คือว่าเจอว่าลูกฟันเหยินนะ2ก็คือนิ้วที่ดูดนะคะมีอาการคือเปื่อยแบบนี้ก็คือจะต้องไปหาหมอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าบางคนคือนิ้วลีบไปเลยอันนี้ก็คือจะต้องไปหาหมอนะคะ3ก็คือว่า ลูกค่ะมีอาการแบบติดเชื้อบ่อยนะคะหรือว่าแบบถ่ายท้องเสียบ่อยนะคะเนื่องจากว่าเราก็จะใช้มือเนาะหยิบจับสิ่งของถ้าสมมติว่ามีเชื้อโรคอยู่ลูกอมใช่ไหมคะก็อาจนำพาสิ่งเชื้อโรคนั้นนะคะเข้าสู่ร่างกายของลูกได้ ถ้าเป็นในกรณีแบบนี้ติดเชื้อแบบซ้ำๆบ่อยๆ ในกรณีนี้ก็อาจจะต้องพาลูกนะคะไปหาหมอเช่นกัน มาถึงวิธีการแก้แล้วแก้ไงคะแม่โบเพื่อที่ให้ลูกนะคะ เลิกพฤติกรรมของการแบบดูดนิ้วอมนิ้วนะคะ หรือว่าชอบเอามือเข้าปากนะคะ นั่นก็คือ1เนาะสิ่งที่จะสามารถพอจะช่วยได้บ้างนั่นก็คือจุกหลอกนะคะ ทีนี้ในส่วนของการใช้จุกหลอกเอง คุณแม่ก็ควรที่จะให้ลูกใช้เมื่อลูกของคุณแม่อายุมากกว่า 1 เดือนขึ้นไปแล้วนะคะเนาะแล้วก็พยายามให้ลูกเลิกจุกหลอกนะคะให้ได้นะคะ ตอนอายุประมาณ 6 เดือนแล้วก็ 10 เดือนคือ ไม่มีการใช้จุกหลอกแล้วนะคะเนาะอันนี้ก็คือสามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ2ก็คือคุณแม่นะคะอาจจะต้องมีการให้ลูกค่ะหยิบจับของเล่นอย่างอื่นนะคะ เพื่อที่ให้ลูกค่ะเขาเบี่ยงเบนจากการที่เอานิ้วเข้าปากนะคะ มาจับสิ่งของอย่างเช่นแบบการจับกลุ้งกลิ้งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันอ่ะทีนี้3นะคะถ้าลูกของคุณแม่โตขึ้นมาหน่อยนะคะเนาะคือแบบว่าโตแล้วนะคะ ก็ยังแบบติดดูดนิ้วอยู่ในกรณีแบบนี้นะคะ ก็คือคุณแม่เนาะอาจจะเอาเป็นพลาสเตอร์ก็ได้ค่ะ มาแปะนะคะ ตรงบริเวณนิ้วนะคะ ที่ลูกค่ะชอบเอาเข้าปากนะคะ เวลาที่เราเอาพลาสเตอร์แปะใช่ไหมคะมันก็จะทำให้ลูกค่ะ ดูดนิ้วได้ลำบากนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีก trick อย่างหนึ่งนะคะ ที่อาจจะทำให้ลูกของคุณแม่ค่ะ ลดการดูดนิ้วลงนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าลูกทำได้นะคะ ก็แนะนำว่าให้แรงเสริมให้คำชมเชยนะคะ อย่างเช่นแบบว่าแปะสติกเกอร์ให้กับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเด็กๆเองค่ะ ชอบคำชมเชย ยิ่งถ้าสมมุติว่าเขาอะทำสิ่งนั้นได้แล้วได้คำชมนะคะ เขาก็จะอยากทำสิ่งนั้นต่ออีกแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ข้อ4นะคะก็คือเบี่ยงเบนนะคะ โดยการที่ชวนลูกนะคะ ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นที่ไม่ให้ลูกนะคะ มาโฟกัสในเรื่องของการที่จะเอามือเข้าปากนะคะเนาะข้อ 5 ก็คือเล่านิทานค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ควรที่จะหาเล่มนิทานนะคะ ที่มีเนื้อเรื่องเนาะเกี่ยวกับในเรื่องของเชื้อโรคที่อาจจะติดมากับมือนะคะ แล้วก็เวลาที่ลูกเอามือเข้าปากเนี่ยค่ะอาจจะนำพาให้เชื้อโรคนั้นนะคะ เข้าสู่ร่างกายของลูก เวลาที่ลูกนะคะ ติดเชื้อนะคะ ลูกก็จะต้องไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ ก็อาจจะไม่มีคุณพ่อคุณแม่พอลูกเห็นนะคะถึงผลกระทบเหล่านั้นนะคะ ลูกก็จะลดพฤติกรรมในเรื่องของการดูดนิ้วลงนั่นเองค่ะโอเคนะคะ ในเรื่องของการที่ พฤติกรรมลูกดูดนิ้วนะคะ แล้วก็วิธีการแก้อย่างไรนะคะแม่โบก็นำมาแบ่งปันให้กับแม่ๆทางบ้านฟังและก็ชมกันเรียบร้อยแล้วนะคะหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ กดติดตามเพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กนะคะ กดติดตามที่ TikTok โบ Nurse Kids นะคะ เพื่อไม่พลาดนะคะ ในส่วนของข้อมูลต่างๆ ที่แม่โบจะนำมาแบ่งปันให้กับแม่ๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยเนาะ หากมีคำถามสามารถทิ้งไว้ได้ใต้คลิปแม่โบจะเข้ามาอ่านและตอบให้ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ